สถานการณ์โควิดจะรุนแรงหรือยาวนานเพียงใด สิ่งสำคัญที่เด็กๆยังต้องทำต่อไป คือการเรียนหนังสือ แม้ว่าจะแก้ปัญหาจากการเรียนในห้องเรียนมาเป็นแบบออนไลน์ได้ แต่สิ่งที่ตามมาก็คือ โรงเรียน Setsatian ในพระราชูปถัมภ์ จึงมีนโยบายให้นักเรียนได้มีเวลาพักหน้าจอ เปลี่ยนจากการแค่ดูจอสู่การเรียนรู้แบบลงมือทำและสร้างนวัตกรรมให้สำเร็จได้ด้วยตนเอง โดยคณะครูได้ร่วมกันแก้ปัญหาตามกระบวนการ PLC เพื่อสร้างนวัตกรรมการสอนที่มีการประชุมแต่งตั้งคณะกรรมการ เพื่ออภิปรายถึงสภาพปัญหา โอกาส ความพร้อมของครู นักเรียนและผู้ปกครอง เฟ้นหาวิธีการเรียนรู้ตามรูปแบบ STEAM ที่เป็นการเรียนรู้ผสมผสานใน 5 สาขาวิชา ควบคู่กับการเรียนแบบ Hybrid Learning หรือการเรียนแบบช่องทางผสมผสาน หลังจากตรวจสอบเชิงเนื้อหา หลักสูตร การสอน และผ่านการปรับปรุงตามที่ผู้เชี่ยวชาญเสนอแนะ และนำมาทดลองใช้กับผู้เรียน เพื่ออภิปรายข้อจำกัด และข้อควรปรับปรุง ในที่สุดก็เกิด STEAM Set Box นวัตกรรมการเรียนรู้ครั้งแรกของโรงเรียนสำหรับนักเรียนผู้พิการทางการได้ยิน จากการนำระบบ STEAM มาผสานกับ Hybrid Learning สร้างประสบการณ์ใหม่ในการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน STEAM Set Box จะถูกส่งต่อไปยังนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านแบบ On Hand หรือที่โรงเรียนแบบ On Site พร้อมอุปกรณ์การเรียนรู้แบบ STEAM แผ่นพับ คู่มือจัดการเรียนรู้ และแบบบันทึกการเรียนรู้ ควบคู่กับการเรียนออนไลน์ On Air และ On Demand STEAM Set Box ที่บรรจุของปริศนาสื่อการเรียนรู้ แฝงความสนุก นอกจากจะปลุกความอยากรู้ สร้างความตื่นเต้นให้นักเรียน ยังทำหน้าที่เป็น Input หรือตัวป้อนนำเข้า ผ่าน process ซึ่งก็คือกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสานและ STEAM เกิดเป็น Output หรือผลผลิตได้นักเรียนที่มีทักษะทั้งทางด้านสติปัญญา หรือพุทธิพิสัย ทักษะด้านความรู้สึกนึกคิด หรือจิตพิสัย และทักษะในการลงมือปฏิบัติ หรือทักษะพิสัย สุดท้ายจะได้ outcome หรือผลลัพธ์ คือความสุขสำหรับเด็กๆ และความพึงพอใจต่อทั้งคุณครูและผู้ปกครอง ยืนยันผลสัมฤทธิ์ได้จากการประเมินความสามารถเฉลี่ยของนักเรียนที่เพิ่มสูงขึ้นกว่า 2 เท่า เมื่อเทียบกับก่อนการนำ STEAM Set Box มาใช้ ยิ่งไปกว่านั้นยังมีสิ่งที่เหนือความคาดหมายคือ เกิดความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้น ระหว่างเด็กและผู้ปกครอง จากกิจกรรมที่ได้ทำร่วมกัน เพราะสภาวะของผู้พิการทางการได้ยินทำให้การมีส่วนร่วมจากผู้ปกครองเป็นสิ่งจำเป็น จึงเอื้อให้มีการพูดคุย ช่วยเหลือ แลกเปลี่ยนความเห็น จนเกิดเป็นผลงานที่สร้างความภูมิใจและความทรงจำร่วมกัน จากการที่ได้นำ STEAM Set Box มาเป็นเครื่องมือกระตุ้นการเรียนรู้ คณะครูโรงเรียน Setsatian ได้เห็นถึงพัฒนาการของนักเรียนแบบบูรณาการ เด็กๆมีโอกาสได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติ เกิดความคิดสร้างสรรค์ ปลูกจินตนาการในการสร้างสิ่งประดิษฐ์แปลกใหม่ ฝึกให้เด็กทำงานสำเร็จได้ด้วยตนเอง เกิดเป็นความภาคภูมิใจ และยังปลูกฝังให้เป็นนวัตกร ผู้สร้างสรรค์นวัตกรรมของตัวเอง ท้ายที่สุด สิ่งที่ Setsatian มุ่งหวัง ยิ่งกว่าผลการประเมินที่สูงขึ้น นั่นก็คือการได้เห็นรอยยิ้ม และความสดใสของเด็กๆทุกคนกลับคืนมา
M งา งา ฝึกแก้ไขปัญหาของตัวเองได้ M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 
เพื่อสร้างศักยภาพให้เด็กเรียนรู้ได้ด้วยตนเองแบบยั่งยืน โรงเรียน Setsatian ในพระราชูปถัมภ์จึงนำการเรียนรู้แบบ STEAM มาใช้ โดยผสมผสานการเรียนรู้ในสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ ร่วมกับเทคโนโลยี วิศวกรรม ศิลปะ และคณิตศาสตร์ ซึ่งนำมาประยุกต์ใช้ได้ในทุกระดับชั้น และในหลากหลายรูปแบบ โดยได้มีการนำ STEAM มาใช้สอนในหลายโครงงานแล้ว ทั้งกับเด็กเล็กและเด็กโต ซึ่งได้ผลตอบรับจากน้องๆนักเรียนอย่างดีเลยครับ
นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยินนะคะ จะเกิดการเรียนรู้ได้ดีเนี่ยจากการลงมือปฏิบัติและก็ทำซ้ำๆ ซึ่งการเรียนแบบ STEAM เนี่ยมีความน่าสนใจก็คือเด็กๆได้เรียนรู้แบบมีขั้นตอน มีการวางแผน มีการศึกษาค้นคว้าลงมือทำ มีการแก้ปัญหา จนได้ชิ้นงานขึ้นมาจริงๆ และเรายังได้เปิดโอกาสให้เขานำเสนอผลงานความสำเร็จของเขาด้วย เด็กๆจึงเกิดความภาคภูมิใจ และก็เกิดแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ ซึ่งในช่วงโควิดนะคะ การเรียนแบบ STEAM เนี่ยยังช่วยให้เด็กเนี่ยเรียนแบบสนุกขึ้น มีความเครียดน้อยลง และยังเกิดสายสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว เพราะว่าผู้ปกครองเนี่ยมีโอกาสได้ทำกิจกรรมร่วมกับเด็กๆค่ะ
และนี่ก็คือตัวอย่างผลงานบางส่วนของน้องๆในแต่ละระดับชั้น โครงการเพาะถั่วงอก ประดิษฐ์พัดลมมือถือ สร้างสิ่งประดิษฐ์จากกระดาษเปเปอร์มาเช่ นาฬิกา และโครงงานสร้างรถของเล่นพลังไฟฟ้า หลายๆ ผลงานดูแล้วทึ่งในความสามารถของน้องๆจริงๆครับ หวังว่าการเรียนรู้แบบ STEAM ที่ทางโรงเรียน Setsatian ในพระราชูปถัมภ์นำมาใช้ จะสร้างแรงบันดาลใจ และเป็นแนวทางให้กับโรงเรียนอื่นๆ ได้นำไปทดลองใช้งานกันนะครับ ขนาดน้องๆนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ยังสนุกและทำได้ดีขนาดนี้ เชื่อว่านักเรียนทั่วไปก็คงจะสนุก และได้ประโยชน์จากการเรียนแบบ STEAM ไม่แพ้กันแน่นอนครับ